สุขสันต์วันเกิดพ่อและแม่ขอให้พ่อและแม่มีความสุขตลอดไป อ๋อ อ่านทั้งบนด้วย Happy birthday to mom and dad โอเค ขอให้พ่อและแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้พ่อและแม่เฮงเฮงรวยรวยสาธุ รักพ่อและแม่นะจากน้องฟาร์ม
มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันเธอโหดร้าย
Happy birthday to Mom and Dad คุณแม่และคุณพ่อที่รัก พวกหนูเป็นหนี้แม่และพ่อ ทั้งหมดทั้งตัวของพวกหนู ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจในทุกๆวัน และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพวกหนู สิ่งที่มีค่าไม่ใช่รถหรือเงินทอง แต่นั่นคือพ่อและแม่ผู้ที่เลี้ยงจนเติบโต ขอบคุณค่ะ
จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเราจะมีได้
ร่วมทางไม่มีวัน
วันคล้ายวันเกิด ขอคุณพระคุ้มครองปกป้องให้มีสุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่ยอดเยี่ยม แข็งแรงปลอดภัยอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมี
ครั้งหนึ่งลูกเคยถามว่า พ่อกับแม่เป็นหนี้เท่าไหร่ เงินในกระปุกหนู จะช่วยใช้หนี้แทนพ่อกับแม่หมดไหม อันนี้เป็นกำลังใจที่ทำให้ทุกวันนี้ยังเดินต่อได้
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนที่ม
เพื่อนจะมี
ี จะมีเราและนายเสมอ
เพื่อได้จากวันนี้
จาก ขอบคุณเพื่อนผมทุกคนเลยนะครับ หากมีเราจะมีนายรวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป ขอบคุณความรักความเอ็นดูกับเด็กคนนี้